สวัสดีครับแฟนคลับ 12 ราศีครับผมอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มดูดวง ปี 2567 นะครับ ดูดวงทั้งหมด 3 ราศีนะครับในคลิปเดียวนะครับเอาแบบสั้นกระชับตรงประเด็นนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับและถ้าใครสนใจดูดวงกับอาจารย์ณัฐการฟรีนะครับในรายการทุบโต๊ะโหรทุกวันจันทร์นะครับเวลา 11 โมงถึงเที่ยงนะครับ โทรเข้าไปที่รายการได้เลยนะครับ 022763633 นะครับ 022763633 นะครับโอเคเราไปดูกันราศีเมษหรือลัคนาเมษนะครับ ลัคนาเมษคือคนที่เกิด เวลา คำนวณตามเวลาเกิดนะครับตกลัคนาราศีเมษนะครับหรือคนที่เกิดวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคมเป็นคนราศีเมษที่มีดาวอาทิตย์อยู่ที่ราศีเมษนะครับดาวอาทิตย์เป็นมหาอุด ส่วนใหญ่จะเป็นคนเด่นดังนะครับชาวเมษ <coughs> รับราชการหรือ ทำงานธุรกิจก็มีโอกาสได้รับตำแหน่งใหญ่โตนะครับมาดูเรื่องการงานนะครับวัยเรียน ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยการเรียนก็ถือว่าดีนะครับ วัยเรียนใครจะสอบผ่านสอบเรียนต่อก็มีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับโชคดีมากนะครับ ในด้านการงานจะมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะครับงานที่เด่นๆก็มีงานเกี่ยวกับต่างประเทศนะครับ งานเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์รับเหมาก่อสร้างงานการเกษตรโรงงานอุตสาหกรรมงานประมงนะครับ งานหรืองานอื่นๆก็จะเจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับดาวกัมมะเป็นลาภะก็แปลว่าโชคดีเรื่องการงานนะครับ มาดูเรื่องการเงินนะครับดาวการเงินเนี่ยเดินดีทั้งปีนะครับไม่มีพักองศาเหมือนปี 2566 นะครับ ก็ทำให้ฐานะการเงินของชาวเมษมีความมั่นคงและมั่งคั่งมากขึ้นนะครับ นะช่วงปีที่ผ่านมาการเงินอาจจะติดขัดมีปัญหาบ้างนะครับมีดาวพักองศาและดาวการเงินไปเล็งกับดาวเสาร์ก็ทำให้หงุดหงิดเรื่องการเงินพอสมควรนะครับแต่ปี 2567 เป็นปีที่ปลอดโปร่งโล่งสบายนะครับ ยิ่งหลัง 30 เมษายน 2567 เป็นต้นไปนะครับชาวเมษจะได้เงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะครับ บางคนจะได้เงินหลักแสนหลักล้านขึ้นอยู่กับความรู้ความสามารถแต่ละคนนะครับขึ้นอยู่กับ ฐานานุรูปแต่ละท่านด้วยนะครับนะทุกคนก็ มีความสามารถไม่เท่ากันนะครับ ชาวเมษจะก่อร่างสร้างตัวสร้างฐานะให้มั่นคงได้ดีกว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ ด้านความรักนะ ความรักความสัมพันธ์ไปกันได้ดีนะครับไม่มีปัญหาเหมือนช่วงปี 2566 นะครับมันมีช่วงที่ดาวพักองศา ดาวคู่ครองไปเล็งกับดาวเสาร์คู่ศัตรูก็มีตึงเครียดกันบ่อยพอสมควรนะครับ บางคนก็อาจจะทะเลาะกันหนักทีเดียวนะครับ ด้านสุขภาพก็ถือว่าสุขภาพดีกว่าช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมานะครับดาวพฤหัสคุ้มโทษคุ้มภัยนะครับทำให้สุขภาพดีขึ้นนะครับ ใครที่เจ็บป่วยที่ผ่านมาสุขภาพก็จะดีขึ้นนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับชาวเมษด้วยนะครับ ถือว่าชีวิตเปลี่ยนแปลงเป็นทางที่ดีขึ้นนะครับ โดยเฉพาะด้านการเงินนะครับเป็นดวง การเงินดีที่สุดนะครับ ราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภนะครับลัคนาพฤษภ หรือราศีพฤษภก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมถึง 16 มิถุนายนของทุกปีนะครับ ส่วนลัคนาก็ตามเวลาตกฟากนะครับ ตามเวลาเกิดคำนวณออกมาเป็นลัคนาราศีพฤษภก็ฟังประกอบกันได้นะครับ ราศีพฤษภในการเรียนวัยเรียนในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับการเรียนก็อาจจะมีปัญหาบ้างนะครับ บางคนก็มีปัญหากับครูอาจารย์หรือกับผู้ปกครองนะครับบางคนก็ขี้เกียจไม่อยากไปเรียนนะครับ แต่หลังจากวันที่ 30 เมษายนเป็นต้นไปชาวพฤษภจะขยันขันแข็งเอาใจใส่ในการศึกษาเล่าเรียนนะครับจะสอบเรียนต่อหรือ สอบชิงทุนการศึกษาหรือสอบเข้าทำงานก็มีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับ วัยทำงานนะครับ การงานชาวพฤษภในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาจะมีปัญหาหนักทีเดียวนะครับ แต่พอเข้าปี 2567 การงานเริ่มดีขึ้นนะครับการงานก้าวหน้าการค้าการลงทุนประสบความสำเร็จนะครับจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะครับ งานที่เด่นๆก็งานเกี่ยวกับการค้าขายออนไลน์นะครับ แล้วก็งานทุกอาชีพนะครับ หรืองานเกี่ยวกับครูอาจารย์ผู้พิพากษางานเกี่ยวกับกฎหมายนี่จะรุ่งมากนะครับ บางคนได้ตำแหน่งใหญ่โตทำให้มีภาระหน้าที่หนักมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ บางคนก็อาจจะรู้สึกอึดอัดนะอยากจะเปลี่ยน งานย้ายงานก็มีเกณฑ์จะ เปลี่ยนแปลงนะครับ หลัง 30 เมษายนไปแล้วนะครับผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือสนับสนุนให้ชีวิตการงานเจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จบางคนก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ เรื่องการเงินชาวพฤษภ จะมีเงินหมุนเวียนดีนะครับแต่ให้ระวังเรื่องเอกสารเกี่ยวกับการเงินนะครับ การเงินจะมีปัญหาช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนเนี่ยนะครับ และอีกเดือนหนึ่งคือเดือนกันยายนเป็นช่วงที่ดาวการเงินนะครับดาวพุธ อันธพาลวิวาทราหูนะครับก็ ทำมุมสัมพันธ์ร้ายกับลัคนาก็ทำให้เกิดปัญหาเรื่องเอกสารสัญญาเรื่องเช็คนะระวังให้ดีนะครับ ความรักคู่ครองนะครับ ช่วงปลายปี 2566 นี้ชาวพฤษภอาจจะมีเรื่องไม่ค่อยเข้าใจกันมีเรื่องตึงเครียดกันนะครับ แต่ปี 2567 เป็นปีที่เรื่องความรักคู่ครองราบรื่นไม่มีปัญหาหนักเหมือนช่วงปี 2566 ที่ผ่านมานะครับ เรื่องอุบัติเหตุและสุขภาพทั่วไปถือว่าดีนะครับแต่ว่าช่วงก่อนเมษายนนี่ก็ขอให้ระมัดระวังสุขภาพตัวเองหรือสุขภาพของญาติผู้ใหญ่นะครับ หลัง 30 เมษาไปแล้วดาวพฤหัสจรทับลัคนาก็ถือว่าคุ้มโทษคุ้มภัยนะครับคุ้ม อันตรายทั้งปวงได้นะครับ ราศีมิถุนลัคนามิถุนนะครับ ราศีมิถุนคือเกิด 16 มิถุนาถึง 16 กรกฎาคมของทุกปีนะครับ ชาวมิถุนนะครับ วัยเรียนนะครับในปีที่ผ่านมาถึงเมษาปีนี้นะครับ การเรียนก็ถือว่าดีนะครับตั้งใจเรียนสอบอะไรก็มักจะผ่านนะครับ แต่หลัง 30 เมษายนไปแล้วอาจจะรู้สึกเบื่อการเรียนเหมือนกันนะครับหรือมีปัญหากับครูอาจารย์หรือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือผู้หลักผู้ใหญ่ อาจจะ ไม่มีเงินให้การ support เรื่องการศึกษาเท่าที่ควรนะครับ มาดูวัยทำงานนะครับ ชาวมิถุนในช่วงปี ที่ผ่านมาจนถึง 4 เดือนแรกของปี 2567 เนี่ยการงานยังไปได้ดีนะครับ โชคลาภโดดเด่นนะครับจับงานอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จกลายเป็นเงินเป็นทองนะครับ หลังเมษายน 2567 ไปแล้วนะครับช่วงนี้ก็ระวังมีปัญหานะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เคยให้การช่วยเหลือสนับสนุนก็อาจจะไม่ช่วยเหมือนเดิมบางคนก็อาจจะมีเรื่องขัดใจหรือไม่เข้าใจกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะครับ ช่วงนี้ต้องต่อสู้ดิ้นรนด้วยตนเองนะครับ ใครที่ดูสถานการณ์ด้านการงานไม่ดีแล้วนะครับอย่างเช่นถ้าทางโรงงานจะไปไม่รอดหรือบริษัททำท่าจะไม่รอดก็หางานสำรองได้เลยนะครับ ค่อนข้างจะหนักทีเดียวเรื่องการงานนะครับ เนื่องจากดาวกัมมะจรก็เรือนวินาศนะครับ แต่งานด้านที่ปรึกษางานด้านต่างประเทศนะ หรืองาน ซ่อมแซมงาน หมอพยาบาลเนี่ยยังทำได้ดีอยู่นะครับ ทำงานอยู่เบื้องหลังจะทำได้ดีนะครับ บางคนก็ถูกโยกย้ายจาก ด้านแม่ทัพก็ไปเป็นที่ปรึกษาอย่างเงี้ยนะครับ <coughs> นะครับสถานการณ์อย่างว่าเศรษฐกิจแบบนี้นะครับธุรกิจหลายอย่างก็ไปไม่ไหวนะครับบางแห่งก็ต้องปิดกิจการนะครับ ชาวมิถุนเนี่ยก็ต้องมีโอกาสที่กระทบเรื่องการงานมากกว่าทุกราศีนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเตรียมตัวและเตรียมใจวางแผนชีวิตธุรกิจการงานให้ดีนะครับ บางคนเจอเจ้านาย ให้งานหนักหน่อยนะครับถึงแม้ทำงานก็อาจจะมีปัญหาขัดแย้งกับเจ้านายได้ง่ายนะครับหรือเจ้านายบางคนก็อาจจะไม่ชอบขี้หน้า นะครับ หรือมีการกลั่นแกล้งได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังตัวนะครับอย่าไปขัดแย้งกับเจ้านายหรือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เรื่องการเงินนะครับการเงินยังหมุนเวียนดีนะครับดีกว่าเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ ปี 2567 เนี่ยการเงินเริ่มคลี่คลายไปทางที่ดีขึ้นนะครับ ในเดือนมกราถึงเดือนเมษายนในโชคลาภรายได้ยังโดดเด่นมากนะครับบางคนมีโชคมีลาภแบบฟุกๆด้วยเหมือนกันนะครับ ด้านความรักคู่ครอง ใน 4 เดือนแรกเนี่ยนะครับ จริงๆตั้งแต่ปีที่ผ่านมาแล้วด้วยซ้ำเมษา66 ถึง 30 เมษา67เนี่ยถือว่าความรักคู่ครองดีนะครับดาวคู่ครองอยู่เรือนลาภะคนโสดก็เป็นคนมีเสน่ห์นะครับ คู่ที่แต่งงานแล้วคู่ครองก็ให้การช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับ หลัง 30 เมษายนไปแล้วก็อาจจะมีปัญหาไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่นะครับ หรือบางคนบางคู่ก็อาจจะมีเหตุให้ห่างไกลกันเช่นคู่ไปทำงานต่างจังหวัดหรือต่างประเทศนะครับ นะหรือบางคู่ก็อาจจะถูกคู่ครองคนรักกดดันนะ ไม่เข้าอกเข้าใจกันเท่าไหร่นะบางคนอาจจะมีคู่แบบลับๆก็ได้นะครับ ก็ระมัดระวังเรื่องความรักก็แล้วกันนะครับ ด้านอุบัติเหตุสุขภาพนะครับโดยภาพรวมแล้วถือว่าดาวแบบเคราะห์ใหญ่ๆก็ไม่ได้ให้โทษกับลัคนา ชาวราศีมิถุนนะครับสุขภาพยังไปได้ดีนะครับยกเว้นผู้สูงวัยนะ แต่หลังเมษายนไปแล้วนะครับก็ระวังสุขภาพตัวเองหรือสุขภาพของญาติผู้ใหญ่นะ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ หรือใครสนใจดูดวงฟรีนะครับกับอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มเชิญเข้าไปติดตามรับฟังได้ที่สถานีวิทยุ FM 97 หรือ FM 97 Facebook Live นะครับ สามารถเข้าไปดูสดได้โทรเข้าไปที่รายการที่เบอร์ 022763633 นะครับ ทุกวันจันทร์ 11 โมงถึงเที่ยงนะครับ ดูดวงฟรีรู้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดมันจะชัดเจนแน่นอนกว่าดูจาก YouTube นะครับ ผมยังเคยดูผิดเลยนะครับบอกว่าราศีมีน การเงินจะดีเห็นดาวพฤหัสอยู่เรือนการเงินนะครับแต่ไปดูดวงจริงๆคนละเรื่องกันนะครับ เพราะผมใช้หลายศาสตร์ประกอบกันทั้งเลข7ตัวทักษานะครับ โหราศาสตร์ดูเหมือนเด่นนะครับดาวพฤหัสอยู่เรือนการเงินแต่ไปดูเลข7ตัวดาวเสาร์เป็นกาลีอยู่เรือนการเงินโอ้โหการเงินหนักเงินช็อตนะครับธุรกิจ แทบจะไม่มีเงินจ้างพนักงานจะขายกิจการก็ยังขายไม่ได้เนี่ยนะครับ บางครั้งไปเชื่อหมอดู YouTube มากเกินไปก็ทำให้ผิดพลาดได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือใครสนใจ ดูดวงส่วนตัวพิสูจน์ความแม่นนะครับไม่แม่นยินดีคืนค่าดูดวงให้นะครับตอนนี้ยังลดค่าดูดวงสู้โควิดไปด้วยกันนะครับโควิดกลับมาระบาดอีกแล้วก็ระวังสุขภาพกันด้วยนะครับ ตอนนี้ลด 50% นะครับสนใจจองคิวได้ที่ แอด Line นะครับขึ้นต้นด้วย at sign นะครับ natastro natastro นะครับ at sign natastro นะครับ natastro นะครับหรือเบอร์โทรศัพท์ 0 2 0 9 1 0 0 5 5 1 5 1 นะครับ 091 005 5151 นะครับ โอเคนะครับก็ขอให้ผู้ฟังทุกท่านโชคดีมีความสุขสมหวังตลอดไปครับสวัสดีครับ